สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านแล้วก็ทักทายเหล่าชาวสายปั่นสายโยกทั้งหลายกันด้วยนะฮะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมายงมาโยกอะไรกันในตอนนี้เขามาโยกกันเลยนี้เลยดีกว่าครับผมมา เข้าสู่ปีมังกรเลยอยากใส่น้องแมว Lucky neko กันหน่อยในค่าย pg กับทุนห้าร้อยแบบโบะๆนะครับผมเราไปใส่กันเลยดีกว่าครับผมมาถึงก็ปรับก่อนเลยนะไปกันแบบเบาๆกันก่อนแล้วกันแบบชิวๆนะครับไม่ต้องตึงสิบกันก่อนแล้วกันนะครับผมไปลุยกันเลย เอามาถึงก็จับสิบกับจัดไม้มาที่สิบเหมือนกันอีกเลขมีโชคตรงกันเป๊ะอย่างนี้ก็ต้องมีแจ็คพอตกันแล้วแหละยังไงกับน้องแมวออกมาแล้วสองตัวเป็นคูณสี่แต่ยังไม่ใช่แจ็คพอตนะครับผมโอ้โห ลุยต่อเลย มาถึงประเดิมเกือบสวยแต่ยังไม่สวยจ้าดนะเดี๋ยวสวยจะจัดแจ็คพอตระดับ super mega ต้องมี มีแน่ผมพูดเลยในคลิปนี้นะครับถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ผมแล้วก็ไม่เลิกด้วยโอ้โหมาถึงน้องแมวกี่ตัวครับเนี่ยนับไม่ทันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก มาถึงคูณสิบสี่กันไปแล้วกับรางวัลรวม สองพันสองร้อยสี่สิบ นะน่าจะเป็นซูเปอร์แน่นอน รู้สึกได้จัดไปจะครั้งแรกผมก็ super mega จริงๆด้วยครับ สองพันเจ็ดร้อยสิบหก ครับผมโอ้โห แจ็คพอตครั้งแรกให้ซูเปอร์อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบนี่ครับจัดขึ้นยี่สิบต่อเลยแล้วกัน auto spin สักสิบทีดีไป แน่นอนนะครับว่าสำหรับคลิปนี้นะที่ผมจัดทำขึ้นมาผมเล่นเพียงเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงส่วนตัวผมเองเท่านั้นไม่ได้แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะครับผมเด็กที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำกันด้วยนะครับ ดอกนี้กำลังไหลน้องแมวจัดมาให้สามตัว คูณหกอุ้ยเป็นแค่รางวัลรวมยังไม่ใช่แจ็คพอตหรอวะ โอ้แอบเสียดายว่ะน้องแมวออกมาทั้งสามตัวแล้วนะน้องแมวหนึ่งตัวเนี่ยจะมีคูณสองให้หนึ่งตัวนะครับผมตามสัญลักษณ์เลยนะครับมันจะมีเขียนคูณสองอยู่ให้คุณผู้ชมแบบเห็นสว่างคาตากันเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าใจสว่างกว่านี้ขอซุปเปอร์กันอีกทีนึงนะจัดมาเลยซุปเปอร์ต้องมากระดินดอกนี้แล้วกับสีละวายหนึ่งตัวน้องแมวกำลังไหลมาเทมาเรื่อยๆนะครับเอ้ยวายสองตัวเลยนี่วา ยังไงยังไง จบ combo กันไปแล้วก็ super mega อีกแล้วครับ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เป็นไงสว่างคาตาเมื่อละดอกนี้ ไปไหลกันต่อเลยครับผมทุนของผมเพียงแค่ห้าร้อยเท่านั้นก็ไหลขึ้นมาแล้วก็ตั้งเออ ห้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด กันไปแล้วนะครับเนี่ย ต้องขอเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมสำหรับน้องๆท่านใดที่อายุยังไม่ถึงสิบแปดปีนะครับไม่แนะนำให้ทำตามอย่างเด็ดขาดเลยนะครับผมเป็นไปได้ก็ลองไปปรึกษา พ่อแม่น้องๆดูก่อนแล้วกันนะครับโอเคแตกมาอีกแล้วเท่าไหร่โอ้โหสี่ร้อยสามสิบสองนะครับดอกนี้ก็แตกกันไปแบบ เบาๆกันไปก่อนนะฮะสองดอกแรกกันหนักเข้าคอกันไปแล้ว แม่ถ้าจะให้เข้าคอสามทีติดนี่ก็แฮตทริกกันไปเลยนะครับเนี่ย หกพันแล้วนะครับเนี่ยใช้เวลาไม่ถึงแป๊บเดียวอีก สี่พัน ผมก็จะเข้าสักหมื่นหนึ่งแล้ว โอ้โหแค่นี้ก็สนุกสนานก็ยังพอตัวแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเอาไปสักหมื่นดีไหม นะครับผม อ่ะหมด auto กันไปแล้ว อืม ลองขึ้นสักสามสิบแล้วกันนะฮะเรามีเยอะกันได้สักขนาดนี้แล้วก็ไม่ต้องไปหวั่นใจเกรงกลัวอะไรใส่เดียวกันไปเลยกับน้องแมวนอนนอน scatter ออกมาแล้วสามตัวมารู้ตัวที่สี่ครับโอ้โหแต่โอกาสมันก็น้อยนิดนะครับเนี่ยมันแค่ไม่กี่ช่องเอง อ่ะไม่เป็นไรฮะ พลาดไปแล้วหนึ่งดอกในสำหรับลุ้นฟรี scatter ต้องสี่ตัวไปอย่างน้อยนะครับสำหรับเกมน้องแมวในค่าย pg ของเรานะครับผมโอเคแมวออกมาแล้วสามตัว ผมบอกไปแล้วนะว่าน้องแมวหนึ่งตัวจะมีคูณสองให้นะครับผมแล้วก็ไปนับจำนวนเอาแล้วเราก็ มาบวกสะสมกันอีกทีนึงนะแต่รอบนี้แมวออกมาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยน้องแมวก็แบบโอ้โหหลังๆมาก็จะโผล่มาทีละตัวอีกมีวายให้ตัวใหญ่ๆอีกสามช่องเลยนะครับเนี่ยยังไงครับนี่ ยังไหลต่อไม่หยุดหย่อนด้วยดิโอ้โหซูชิหน้าข้าวกับวายอีกหนึ่งตัววายแทนได้ทั้งหมดทุกตัวนะฮะสัญลักษณ์ดีเลยนะครับฟีเจอร์พิเศษ แล้วก็หยุดไหลกันแล้วรอบนี้อีก ห้าพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ครับ super mega นี่ออกเยอะกว่ารางวัลแตกแบบเบาๆธรรมดาอีกนะครับเนี่ยวันนี้เอ้าแล้วก็ขึ้นไปที่ หมื่นสองพัน ก็อีกหนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วโอ้โหเรียบร้อยเลยฮะถือว่าประสบความสำเร็จมากๆสำหรับผมในวันนี้ดวงเข้าข้างโชคเข้าข้างเฮงๆจัดๆเลยฮะ นั้นวันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมแค่นี้มันก็สุดยอดมากๆแล้วย้ำนะครับว่าจากทุนของผมแค่ห้าร้อยเท่านั้นหลักร้อยและห้าร้อยจัดขึ้นมาได้ตั้ง หมื่นสองพัน ปั้นสะสมสะสมกันมานะครับก็ต้องเรียกได้ว่าพึ่งดวงกันแบบสุดๆเลยนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงของคนเราก็ไม่เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมต้องบอกไว้เลยนะตรงนี้นะครับก็เล่นให้สนุกสนานเพียงก็พอนะแต่ต้องขอเน้นย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก่อนจากลานะครับว่าคลิปนี้ผมเล่นเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงส่วนตัวผมเองไม่แนะนำให้ทำตามนะครับโอเควันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ